สีมงคลคนเกิดวันจันทร์ตั้งแต่วันที่ 2 ถึง 8 มิถุนายน 2568 จะเป็นสีอะไรบ้าง มาดูกันนะครับ ถ้าคุณกำลังต้องการสีที่เป็นมงคล สีที่นำโชคนำเรื่องดีๆมาให้กับคุณในช่วงนี้ คุณจะนำไปใช้กับสีของเสื้อผ้าก็ได้ หรือสีของเครื่องประดับก็ดีนะครับ จะเป็นพวกหมวกกระเป๋ารองเท้าแว่นตาผ้าเช็ดหน้าผ้าพันคอ อะไรก็ได้นะครับ ที่มันมีสี แล้วคุณก็สามารถพกติดตัวไปได้ในทุกๆวัน คุณจะเลือกเอาสีใดสีหนึ่งที่ผมจะเปิดนี้ไปใช้ หรือคุณจะ mix and match เอาทุกๆสี หรือเอาบางสีมาจับคู่ค้าเคล้าผสมผสานกัน ก็ใช้ได้เช่นกันนะฮะ มาดูกัน สีมงคลสำหรับคนเกิดวันจันทร์ในสัปดาห์นี้ สีแรกคือสีทองนะฮะ สีทองอลามมาเลย แล้วก็มาสีแดงนะฮะ สีแดง แดงเข้มๆนะ สดๆหน่อย รวมไปถึงสีดำกับสีขาวนะฮะ สีทอง สีแดงเข้ม สีดำ แล้วก็สีขาวครับ สีทอง สีแดงเข้ม สีดำ และสีขาว ลองไปใช้ดูนะฮะ ก็ขอโชคดีกันนะครับ